สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเล่น hardcore ครับตอนนี้เราเล่นไปไหนนึงละเพราะว่าคลิปแรกที่ทำไปไม่มีเสียงนะครับ ขออภัยด้วย
โอเคครับผม
อยู่กับคุณเด็กปื้มนะครับ
อ๋อ
โอ้ย ลืมปิดอันนี้ ลืมปิดไอ้ไมค์ โอเค ไม่เป็นไร ทดสอบไมค์ เอ้า แล้วได้กางเกงไอ้ได้รองเท้ามาจากไหนวะ
ให้ไปเมื่อกี้
อ๋อ โอเค เฮ้ย วัวเข้ามาได้ไงวะ ขุดขุดขุด
เอาเนื้อไปเลยเอาเนื้อไปเลย
เอาลืมไป มั่วแล้ว เชิบเชิบเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวสองอัน โอเค เราก็ทำ accessory ของเรานะครับ ก็ เฮ้ยเสียงไมค์พูดออกลำถูกมันออกลำโพงเลยวะ เชิบเชิบเชิบ ไปลงเหมืองกัน ตรงนี้เพื่อนตรงนี้พี่เอาดินอุดไว้นะ รู้สึกว่ามันจะมีคน
อะไรนะ
ตรงนี้เดี๋ยว เอาดินอุดไว้
อืม อ่า
ขอโทษด้วยเจ้าวัว ไม่น่าเลย โอเคครับ เราก็จะเอาของที่นี่ไว้นี่ โอเค เราก็เล่น hardcore นะครับ ห้ามตายนะครับ ตายคือจบเลยนะครับ คือตายแล้วตายเลยครับ โอ้ย โคตรโชค โอ้โห โชว์เข้าข้างแล้วเนี่ย อุ้ยตรงนี้ดินเอ้ยเอ้ยหินเต็มเลยวะตรงนี้อะไรวะ อ๋อ โอ้ชิบหาย โอ้
โอเค กูทำอยู่ขุดหิน
อะไรวะ ผมก็จะอัดคลิปแต่ละคลิปนี่ก็จะไม่ใช้เวลามากนะครับเพราะจะได้มีหลายๆคลิปจะได้ไม่น่าเบื่อกันจะได้ลงบ่อยๆ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในถ้ำสักพักหนึ่งแล้ว ก็เมื่อกี้ ตอนถ่ายเป็นรอบแรกที่ เสียงไม่มีเสียงไมค์ผมไม่มีนะครับก็เลย อยู่ในถ้ำกัน ตอนนี้มาอยู่ในถ้ำนะ
อืม
พอเสียงไมค์ไม่มีผมก็ตกใจเลยบอกอ๋อ ขี้เกียจบอก คุณเปิ้ลมากขี้เกียจอัดใหม่แล้ว อัดต่อไปเลย
อืม
ขุดดินนะครับเดี๋ยวไว้ ขึ้นไปเลย
เจอถ้ำเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่แหละ เตรียมท็อตเยอะ
อ่าฮะ เตรียมอาวุธด้วย เราต้องทำอาวุธ เราเตรียม ไหนว่าตรงไหนถ้ำ
เออเดินไปก่อนอ่ะ
ข้างล่างนี่แน่เลย อ๋อนี่นี่เองถ้ำ
ที่มันลึกๆอ่ะ ลงว่ะ
ลงเลยเหรอ โอเคลงเลยก็ได้ปะ
ต้องค่อย
เดี๋ยวพี่กดตังค์ขึ้นให้
ๆเฮ้ย เจอทอง วางท็อตไว้ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยมาขุด
โอเค
ทอง
ในโหมด hardcore นี่เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ
เป็นไงบ้างปื้ม
ก็ผมได้ลงคลิปแรกไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีกระแสตอบรับไงมั่งนะ แต่ก็ ตอนนี้ผมเล่นก็ตลกดีนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกันนิทานเอ้ยเจอทองว่ะ คนเล็กคนเล็ก เอาทอดมาให้พี่อันนึงเลย โอเคแล้วละ เจอทองนะครับ
เปิดประตู ตู้เย็นแม่ไว้นะ
ขุดอยู่จะมีอะไรมาตุยไหมเนี่ย โดโด ตอนนี้ดูทรงแล้วน่าจะลึกอยู่นะครับ เห็นซอมบี้สักตัวบ้างยังนี่
ท็อตไป ระวังตรงนี้นะ
โอเค
ตอนนี้มีลาวาอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็ทำ bucket มาเก็บ ลาวาก็ทำ เครื่องนี้ครับ Stone Generator เฮ้ยรู้สึกว่าจะได้ยินเสียงซอมบี้
ทำไมถ้ำนี้ไม่มีสัตว์เลยวะไม่มี monster
มีเมื่อกี้ได้ยินเสียง
เออเหมือนกันได้ยินเหมือนกันแต่ว่า ไม่เห็นไม่เจอตัวแล้วนี่
หาไม่เจอ โอ้ยตกใจหมดเลยแม่งปื้ม
เจอท้องอีกแล้ว จริงๆทองยังไม่ต้องขุดก็ได้นะ
ในทอง
เนี่ย
ทองยังไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหมอ่ะ
เออไม่ต้องขุดไปหรอก
อ๋อ ไม่เช้านี่หว่า
อืม